เขาเต็มใจให้ผิดเหรอคะผิดจ้า มันเป็นเงินที่เขาซื้อสิทธิ์ขายเสียงมึงจะบอกไม่ผิดได้ยังไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่เงินนั้นเป็นเงินชั่วเป็นเงินผิดกฎหมาย เป็นเงินที่ได้มาด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริต เขาต้องการให้มึงซื้อเขาซื้อเสียงมึงซื้อสิทธิ์มึง แล้วมึงก็ไปขายเสียงให้เขา แล้วการซื้อสิทธิ์ขายเสียงผิดธรรมผิดศีล แทนที่จะเลือกคนดีเข้าไปกับเลือกโดยอาศัยเงินทองเงินตราเป็นที่ตั้งแล้วก็ผิดกฎหมาย มึงจะบอกไม่ผิดหาอะไร มันผิดเต็มๆมันเอาแล้วมันไม่ผิด ใช่มันไม่ต่างจากรับของโจรเลย
เพราะว่าการให้งี้มันผิดด้วยมันผิดโดยการให้ไงมันผิดกฎหมาย
ใช่มันเจตนามันก็ผิดมาตั้งแต่เจตนาในการให้แล้ว
เงินไม่บริสุทธิ์
เจตนามันไม่บริสุทธิ์มาตั้งแต่แรกมันจะถูกได้ยังไง ยังไงมึงรับมึงก็ผิดอยู่ดี เขาให้ก็เอาสิเขาก็มึงมันโง่ไงสันดาน ก็ควายอย่างมึงอะเต็มประเทศไปหมดไอ้พวกที่รับเงินน่ะ เลือกรับแต่ไม่เลือกเนี่ย มันควายมันเขาเกี่ยวกันเต็มประเทศไปหมดประเทศแม่งไม่ถึงไม่มีหาและพัฒนาทุกวันนี้ไง อยากได้การเมืองใหม่แต่ตัวมึงยังจะทำทุเรศทุเรศอยู่เลยอีสันดาน ถ้าประเทศมีคนพวกมึงเยอะๆนี่ กูว่าประเทศล่มจมชิบหายวายป่วงหมด คลอดควายออกมาใช้ชีวิตครอบควายออกมาทำงานในประเทศ แม่งมีอาชีพเดียวไถนาแม่งไม่มีอาชีพอื่นเลยกูไม่แปลกใจทำไมประเทศแม่งไม่พัฒนา แม่งไม่มีอาชีพด้านพัฒนาเรื่องการไปทำธุรกิจการไปทำอสังหาริมทรัพย์ไม่มีมีแต่ควาย อาชีพเดียวคือไถนา อีสันดาน ยังมีหน้ามาพูดอีกนะ เขาให้ก็รับสิชั่วจริงๆ สุดท้ายอีคนที่ให้เงินมึงมึงไม่เลือกมันมันก็เข้าไปนั่งในสภาอยู่ดี โง่จริงๆมึงแหกตาดูดิเวลามันจัดตั้งรัฐบาลกันนะแล้วมึงแหกตาดูว่าไอ้พรรคที่มึงบอกว่ามึงไม่เลือกแต่มึงได้เงินน่ะ มันไปนั่งบริหารประเทศหรือเปล่ากูก็เห็นไปนั่งบริหารประเทศทุกที สันดาน โง่และยังอวดฉลาด
เขาคงไม่นั่งให้จับ แต่เป็นเขา
อีพวกรับเงินเนี่ยทำประเทศชาติชิบหายหมด มึงไม่ต้องไปโทษพรรคการเมืองมึงโทษสันดานตัวมึงก่อน มึงยังรับเงินใต้โต๊ะซื้อสิทธิ์ขายเสียงและอีพวกที่เข้าไปในสภามันจะรับเท่าไหร่ ไม่แหกตาดูเหรออย่างนี้แสดงว่ามันไปรับเงินในสภามันก็ไม่ผิดใช่ไหม มันไปรับเงินใต้โต๊ะแล้วหัวละอ้วหัวประมูลเอื้อต่อนายทุนอ้วต่อบริษัทแม่งมีบริษัทเดียวทำแม่งทุกโครงการในประเทศแสดงว่าแม่งก็ไม่ผิดใช่ไหม เพราะอะไรเอาให้กูมากูก็รับไง ใช่หรือเปล่า อีสันดาน มีคนไหนบ้างไม่รับกูนี่ไงไม่รับ มันจะมีใครล่ะกูนี่ไง ลูกศิษย์กูอีกหลายคนก็ไม่รับบ้านกูก็ไม่รับมีคนเสนอให้กูก็ไม่เอา กูทำมาหาแดกได้ด้วยตัวกูเองไม่ต้องไปแบมือเงินขอชาวบ้าน เอาความชั่วมาแลกเงินเอาความทุเรศทุลังของตัวเองไปแลกเงินมันทุเรศ กูจะถุยน้ำลายลงตรงนี้เลยสันดาน ทุยนี่ สักทีนึงอีชิบหายกูถุยใส่อ้นเนี่ย อีสันขวานพูดแล้วยังจะเถียงอีกนะ
พี่ผมมาไลน์มาถามผม
ชั่วจริงๆ
พี่ผมมาไลน์มาถามผมอาจารย์หมี กูจะถามมึงดีไหมอะไรถามมาเลย มีคนจะให้เงินเพราะว่าผมมีชื่อในบ้านไงมีคนจะให้เงินมึงอ่ะเอาป่ะบอกกูไม่เอากูว่าแล้วไม่น่าถามเลย
ปฏิเสธอย่างเดียวมึงไม่ใช่ไปนั่งรับโง่ ถ้ามึงปฏิเสธอีกหน่อยมันก็ไม่มาแจกมึงแล้วแล้วมันจะซื้อเสียงมึงยังไง ถ้ามันแจกแล้วมึงรับแปลว่ามันคิดว่ามึงจะเลือกมันครั้งต่อไปมันก็จ่ายเงินอย่างนี้ไปตลอด และกูก็เห็นมันก็ได้ทุกที ไอ้โง่ มึงจะสรรหาคำหาอะไรมาด่า มึงเคยเห็นมันหยุดการซื้อเสียงหรือยัง ถ้ามึงบอกว่ารับแต่ไม่เลือกทำไมกูเห็นมันเข้าไปนั่งหน้าด้านอยู่ในสภาล่ะ เอามึงตอบกูสิ มึงบอกว่ามึงฉลาดนักหนารับเงินมาแต่ไม่เลือกแต่ทำไมกูเห็นมันเข้าไปนั่งในสภาทุกที มึงไปแหกตาดูซิเบอร์ที่มันบอกให้มึงกา มันได้หรือไม่ได้กูก็เห็นมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อีสันดานยังมีหน้ามาพูดอีก คนอย่างพวกมึงนี่แหละทำให้ประเทศชิบหาย แล้วยังมีหน้ามาพูดอยากได้ประเทศดีขึ้นก่อนประเทศจะดีขึ้นมึงทำตัวเองก่อนจ้า มึงบอกว่านักการเมืองโกงมึงยังโกงเลย มึงด่าว่าพวกนักการเมืองมันโกงมันชั่ว การเมืองไม่พัฒนาตัวมึงเองนะพัฒนาก่อนอีสันดาน มึงด่าชาวบ้านแต่ตัวเองไม่คิดจะทำ ด่าพรรคการเมืองนั้นชั่วด่ารัฐบาลนี้เลว ด่ารัฐมนตรีนั้นชิบหายแต่ตัวมึงเองอะตัวทำชิบหายเลย ด่าแม่งได้หมดทุกคนยกเว้นด่าตัวเอง ตัวเองชั่วยังมีหน้าไปชี้หน้าด่าคนอื่นว่าชั่วทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้เลิกทำชั่วเลยซ้ำ แทนที่จะรณรงค์กันว่าอย่ารับเงินอย่ารับเงินไม่ใช่มานั่งพูดว่า รับไปเลยแต่ไม่ แม่งเอาคนโง่ๆแบบนี้ มานั่งโพสมานั่งพูดอยู่ได้ยังไงกูแปลกใจ
ใหญ่
มึงต้องไม่รับในทุกกรณีไม่ใช่ไปพูดกันว่ารับแต่ไม่เลือกคนที่โง่น่ะคือมึงไม่ใช่มัน เฮ้ยนักการเมืองมันโง่เนอะเอาเงินมาให้กูไม่เลือกมึงหรอก ไอ้โง่เอ้ย กูไม่จะด่าไอ้โง่ กูนี่กูไม่อยากด่านะ ถ้ากูด่ากระจุยกว่านี้กูจะบอกให้ นี่ขนาดยังไม่ด่านะ
นี่ต้นอะไรอ่ะ
ร้านเนี่ยครับร้าน
เออ
กล้วยไม้ครับนัดชม
ไม่เคย
ร้านนี้ก็ดีครับ อันนี้กาแฟดี
พูดแล้วขึ้น
ขนของมาของแล้วครับ
แม่งชั่วจริงๆแม่งเถียงได้หน้าด้านๆคนเราแม่งหน้าด้านอะไรได้มากขนาดนั้น แม่งมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นความดีเห็นการกระทำเลวเป็นสิ่งที่คิดว่าทำได้ มันเอาอะไรมาคิด สังคมมันทุเรศทุลังอะไรได้มากขนาดนี้การเมืองมันเลวทรามต่ำช้าได้มากขนาดนี้กูแปลกใจ อันนี้ครัวป้าบุญนี่
ครับ
ได้
อันนี้ไม่เคยมา
อันนี้ อีกสาขาหนึ่งครับ สาขาบางแสนครับอาจารย์
อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะช่องนี้เป็นช่องหลักกูนะคนตื่นทำหนึ่งนะ อย่างอื่นมันช่องอื่นเป้หมดแล้ว คนตื่นทำหนึ่งคนตื่นทำหนึ่ง สังคมรอบข้างมันบีบให้พวกเราทุกคนต้องเป็นแบบนี้หรืออยู่ที่ตัวเราสรุปเราจะอยู่ในสังคมนี้ยังไงแล้วมึงไปทำตามเขาทำไมล่ะสังคมจะบีบก็ให้สังคมมันบีบเพราะมันเดือดร้อนเหรอกูถามแค่เนี้ยการที่เขาเอาเงินมาให้มึงเนี่ยถ้ามึงไม่มีมึงไม่ได้เงินก้อนนี้มึงจะเดือดร้อนชีวิตมึงจะไปต่อไม่ได้มึงจะล่มจมล้มเหลวมึงจะไม่มีแดกมึงจะไม่มีเงินแดกข้าวเหรอกูถามแค่เนี้ย มึงอยู่มาได้ตั้งแต่2 ปีเขาซื้อเสียงมึงวันนี้ไม่กี่บาทมึงบอกว่าต้องเอาไว้ไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้ มึงตอแหลเกินไป โทษแต่สังคมหาโทษตัวเองบ้างเลิกโทษชาวบ้านว่าชาวบ้านบีบมึงแต่ตัวมึงเองทำตามสันดานตามความพอใจของมึงเอง ทำไมกูไม่ทำตามสังคมอ่ะสังคมไปทางกูไปทาง สังคมติดหมอดูร่างทรงกูไม่ไปกับหมอดูร่างทรงกูทวนกระแสทำไมกูทำได้ล่ะ บางคนยากจนข้าวสารกอกหม้อไม่มีบางคนพ่อแม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอ๋อก็เลยยอมรับเงินชั่ว ถ้าตอนนี้มึงก็อยู่กับพ่อแม่มึงมาจนพ่อแม่มึงแก่มาได้ขนาดนี้โดยไม่ต้องอาศัยเงินทุเรศทุเรศแค่ไม่กี่บาท มึงอย่ามาอ้างความทุเรศในชีวิตมึง เพื่อที่จะให้มึงทำชั่ว ถ้ามึงทำชั่วแบบนี้ความชั่วก็จะทวีคูณขึ้นในแผ่นดินมันก็จะเพิ่มคนชั่วขึ้นในแผ่นดินอีกคนหนึ่ง แทนที่จะน้อยลง ทำไมมึงไม่ไปทำงานล่ะ มึงอย่าเอาความจนมาเป็นข้ออ้างในเมื่อมึงทำงานหาเงินได้ มึงอยู่กันมาตั้งนานแต่พอเวลาซื้อสิทธิ์ขายเสียมึงบอกว่าหาข้ออ้างมาเลยว่าลำบากมึงลำบากมาตั้งนานไม่มีเงินพวกนี้มาหล่อเลี้ยงชีวิตมึง4 ปีเลือกตั้งทีมึงได้เงิน1,000ทุเรศไหมมึงว่า4 ปีมึงอยู่มาได้แต่วันนี้แจก1,000บอกอยู่ไม่ได้แล้วกูต้องรับถ้ากูไม่รับกูตายกูอดตายแน่มึงอยู่รอดได้มาตั้ง4 ปีชิบหาย ข้ออ้างของคนอยากจะทำชั่ว แม่งสารพัดสรรหาข้ออ้างมา ทำให้ตัวเองดูดี แต่สุดท้ายมึงก็ดูชั่วอยู่ดี มึงรับคนหนึ่งเท่ากับมึงทำลายระบบประชาธิปไตยในประเทศ แทนที่ประชาธิปไตยในประเทศมันจะเป็นประชาธิปไตยที่มีความขาวสะอาดมึงกลับทำให้มันดูขุ่นมัวดูชั่วดูเลวทราม ยังดีแถวบ้านให้200ถ้ามึงอยากได้แค่200นี่หนักกว่าเดิมอีกชิบหาย กูเนี่ยยกตัวอย่าง1,000กูว่าทุเรศแล้วมึงได้200แล้วมึงบอกว่าอยู่ไม่ได้จะไปต้องรับอันนี้ทุเรศหนักกว่าเดิมอีก
ตกวันหนึ่งไม่ถึงบาทครับอาจารย์ ได้รับวันหนึ่งไม่ถึงบาทให้เขาเข้าไปอยู่ในสภาครับ4 ปี วันหนึ่งไม่ถึงบาทครับ
ทุเรศ
ประมาณ50 สตางค์ครับ
กูไม่ชอบพรรคไหนทั้งนั้นล่ะกูไม่มีพรรคในดวงใจในดวงตาอะไรทั้งนั้นล่ะ พรรคที่ดีในชีวิตของกูคือพรรคเธอ
พักผ่อนต้อง พักผ่อนอยู่บ้าน
พักสักตาคุณห้าคุณดี
นอนเอาขา แหวกเอาพัดลมเป่า นั่นแหละพรรคที่ดีที่สุดของกู ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยทุกคนอย่าลืมกดซื้อสินค้าในตะกร้านะฟังกูด่าอย่างเดียวอย่าลืมกดซื้อของกูด้วย นะพี่กลัว อร่อย ตอนนี้จะกำลังเดินทางไปเข้ารายการถกไม่เถียง รายการใช่ปะวะ
เราไม่เสียใจ
รายการถกไม่เถียง ช่องวัน31ตอนบ่ายโมง35
5 โมงเอ้ยบ่าย 3:45ครับ
บ่าย 3:45รายการสด ช่องวัน31บ่าย 3:45ประเด็นการเมืองนี่แหละ เขาเชิญกูไปถกประเด็นให้คนมีสติในการเลือกตั้งในครั้งนี้เพราะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เลือกวันมะรืนเลือกตั้งแล้ว
เขาบอกชอบครับที่อาจารย์มาเพราะว่าคนดูเยอะด้วยเพราะว่ามันมีเขาบอกว่ามันได้ทั้งการธรรมะได้ทั้ง ได้ทั้งการเมืองด้วยธรรมะด้วยได้ข้อคิดด้วยอย่างเงี้ยเขาบอก
ถกไม่เถียงแล้วทุกคนฝากติดตามด้วย รายการถกไม่เถียงทางช่องวัน31บ่าย 3:45รายการสดนะ บ่าย 3:45เปิดทีวีรอเลยเปิด อะไรก็ได้รอเลยสีแดงก็ได้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะกูพูดไม่ได้เพราะตอนนี้กูปักตะกร้าอยู่ บ่าย 3:45ถกไม่เถียงเนี่ยกูกำลังเดินทางไปเข้ารายการเนี่ย กำลังกลับจากชลบุรี ศรีราชา บ่าย 3:45ช่องวัน31รายการถกไม่เถียง กูกำลังจะไปออกรายการสด